สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งบาทก็ซื้อของได้นะครับเป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคาหนึ่งบาทที่พี่อันซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะจ๊ะกับถุงซักผ้าราคาหนึ่งบาทนะจ๊ะคือถ้าเกิดใครนะครับที่ใช้พวกเครื่องซักผ้านะครับคุณนะครับจำเป็นนะครับที่จะต้องมีถุงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อว่าเวลาที่คุณนะครับใส่ใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นในนะครับหรือเสื้อต่างๆนะครับก็ตัวนี้มันจะป้องกันนะครับการขาดนะครับรวมถึงการไปปนกับผ้าชนิดอื่นได้นะครับดังนั้นพวกเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ ที่มันเป็นอะไรชุดชั้นในนะครับหรือว่าอะไรที่มันเป็นละเอียดอ่อนหรือผ้าเช็ดหน้าเนี่ยก็ควรแยกออกมานะครับ เพื่อว่าความปกป้องนะครับของเนื้อผ้านี่จ้าเฮ้ยคุ้มมากนะครับกับราคาหนึ่งบาทแต่ถามว่าพี่อั้นได้ใช้ไหมพี่อั้นไม่ได้ใช้นะครับพี่อั้นน่ะซื้อมานะครับเวลาที่ ใส่ของนะครับเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศใช่ไหมครับ แม้กระเป๋าเดินทางเราอ่ะมันจะมีช่องใส่ของนะครับแต่การที่มีถุงพวกนี้แยกพวกเสื้อชั้นในนะครับหรือนะครับถุงเท้านะครับหรือว่าผ้าเช็ดหน้าเอามาต่างหากนะครับมันก็จะเป็นการดีนะครับอันนั้นพี่อั้นซื้อมาในกรณีนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้กับเครื่องซักผ้าอย่างเดียวก็ได้นะจ๊ะเราใช้เป็นกับประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางได้นะครับเฮ้ยคุณภาพดีอ่ะเป็นไนลอนแบบเกรดอย่างดีอ่ะลายก็สวยด้วยคุ้มอ่ะคุ้มอ่ะเดี๋ยวพี่อั้นให้ดูนะครับเห็นไหมมือนะครับเฮ้ยโอเคนะตัวนี้คุ้มมากลายก็สวยนะครับจับเนี่ยสัมผัสเนี่ยดูเนื้อไนลอนรู้เลยเนี่ยลูบแล้วก็ลื่นนะครับแล้วก็เนื้อไนลอนค่อนข้างที่จะดีซิปก็นี่เดี๋ยวให้ดูคุณภาพของซิปคุณภาพของซิปก็ค่อนข้างดีนะจ๊ะฟังเสียงนะครับ โอเคนะไอเนี่ย แล้วที่สำคัญคือให้ดูตรงนี้ เนี่ยถ้าเกิดเป็นของทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่งานละเอียดเนี่ยตรงเนี้ยมันจะรูดซิปจนสุดนะแต่ตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ย ปุ๊บไม่สุดตรงนี้นะจ๊ะมีตรงนี้มีผ้ากั้นไว้นะครับโอเคนะก็ถือว่าใช่ก็คือว่าตรงเนี้ยมีผ้ากั้นเพื่อเพื่ออะไรครับเข้ามาตรงนี้ครับเวลาซักผ้านะครับต้องมาเข้าถึงตรงนี้นะแล้วก็เป็นการล็อกไงไม่ให้ซิปมันออกไปนะครับเวลาคุณใช้กับเครื่องซักผ้านะครับเพราะถ้าเกิดอันทั่วไปที่ไม่ละเอียดอ่ะพอมันไม่มีอันนี้ปุ๊บนะมันก็จะทำให้ตัวนี้นะครับออกมาอยู่ในสภาพอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปเกี่ยวผ้าอันอื่น แต่ว่าพอเขาพิถีพิถันเนี่ยก็จะมีการเอาเนี่ยนะครับกันไว้ตรงนี้เห็นไหมพอกันไว้นี้ปุ๊บก็ไม่ไปเกี่ยวผ้าชิ้นอื่นเฮ้ยโอเคนะ ทั้งความละเอียดนะครับแล้วก็เรื่องของเนื้อ ของไนลอนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับคุ้มมากคุ้มมากครับกับราคาหนึ่งบาทที่ซื้อมาแต่มันมีกลิ่นนะจ๊ะดมอย่างเงี้ยมีกลิ่นดังนั้นนะครับจะให้แนะนำนะครับก็คือไปล้างแล้วก็ตากแดดผึ่งสักวันหนึ่งก่อนแล้วก็มาใช้นะจ๊ะอย่าเพิ่งเอาไปใส่กับเครื่องซักผ้าทีเดียวนะครับแนะนำนะครับล้างน้ำเปล่าแล้วก็ผึ่งก่อนโอเคคุ้มมากส่วนใครสนใจนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับแล้วก็รอให้ซื้อทันนะครับช่วงโปรโมชั่นนะครับเพียงก็ซื้อนะครับช่วงโปรโมชั่นนะครับเหลือราคาหนึ่งบาทนะจ๊ะ ใครต้องการราคาหนึ่งบาทรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนี้ของราคาหนึ่งบาทนะครับใน Shopee เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องรออ่ะเมื่อก่อนมันบอกหนึ่งบาทก็หนึ่งบาทถาวรนะครับเดี๋ยวนี้มันออกหนึ่งบาทแบบปิดปิดเปิดเปิดอ่ะเหมือนกับของเซเว่นนะครับที่มันเขาเรียกอะไรกับของท็อปอ่ะนะครับมันก็จะหนึ่งบาทให้เราอยู่ประมาณสักสี่ห้าวันนะครับที่เหลือมันราคาปกติไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับช่วงหลังเป็นอย่างนี้แหละครับของราคาหนึ่งบาทเริ่มมีน้อยแล้วนะครับก็ซื้อให้ทันช่วงโปรโมชั่นนะจ๊ะโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ